ผมอยากกินอุด้ง เอาอุด้งกับไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์ได้ไหมครับ
ได้ ฉันขอเป็นอุด้งแกงกะหรี่
ได้เลย
อ่ะอุด้งกับแกงกะหรี่นี่ก็ดูไม่เลวนะครับ
เดนจิคุงยังไหวไหม
หอมจัง
เดนจิคุง
ขอโทษนะครับ เลือดยนต์มาทะลุผ่านผิวหนังของผมด้วย เสียเลือดมากไปหน่อยเหมือนจะเป็นภาวะโลหิตจางนะครับ
ทำไมร่างกายของนายถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะ
ปีศาจที่ผมเลี้ยงมามันยอมแลกชีวิตกลายไปเป็นหัวใจกับผมนะครับ เหลือจะเชื่อไปเลยใช่ไหมครับ ขนาดตัวผมเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย การที่โปจิตะจะยอมตายเพื่อตัวของผมนะ
กรณีของนายเป็นเคสที่หาได้น้อยมากๆเลยล่ะ
ฮะ
ยังไม่เคยถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำ แต่ฉันเชื่อที่นายพูดมานะ เพราะฉันมีจมูกที่ดีมากๆน่ะ ฉันเลยรู้ว่าเพื่อนของนายยังอยู่ข้างในนั้น ไม่ได้พูดให้โรแมนติกอะไรหรอกนะ แต่ตัวนายมีกลิ่นของมนุษย์และปีศาจอยู่รวมกันจริงๆ
จะจริงเหรอครับยอดไปเลย มันช่างวิเศษเจง